คิมจิก็จะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งที่ Aldi นะคะ ในคิมจิมาซื้อของเข้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ Aldi จะเป็นโซน frozen food นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบ fries พิซซ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ มีมากมายเลยนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นโซนแอลกอฮอล์นะคะ เป็นโซนแบบ special buy ก็จะแบบเป็นของจิปาถะนะคะ ของใช้ในบ้านนะคะ ที่ Aldi ก็คือตอนนี้ Aldi เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถูกสุดของอังกฤษนะคะ แต่คือ ของคุณภาพดีนะคะ นี่ค่ะ คือวันนี้คิมจิจะมาซื้อ Chicken Wings นะคะ ไปทำ Chicken Satay แต่คือไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ของหมดนะคะ หมูสับก็ไม่มีค่ะ อยากกินกะเพราหมูสับ มีแต่เนื้อสับนะคะ แล้วก็แต่ได้หมู pork belly ไปค่ะ หมูสามชั้น ที่นี่เขาจะขายเป็นต้นเลยนะคะ ก็คือเอาไปปลูกต่อได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแบบเป็นถุงก็มีนะคะ ของที่คิมจิช้อปปิ้งมานะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย จะเป็นแหล่งรวมร้านต่างๆนะคะ มากมาย ก็คือทางนู้นก็จะเป็น Lidl นะคะ เป็นห้าง Lidl เดี๋ยวคิมจิจะพาไปนะคะ เดินมานะคะก็เป็น Aldi นะคะ นี่ค่ะ ข้ามก็มีร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบ TK Maxx Mama Papa Hobby Craft อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นร้าน Next Home นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าของใช้ภายในบ้านของตกแต่งบ้านเลยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็น Adidas นะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นร้าน Aldi อ๋อ ไม่ใช่ Aldi ค่ะ Lidl ค่ะ ร้าน Lidl นะคะ ก็ราคาก็จะพอกับ Aldi นะคะ นี่ค่ะ ของข้างในก็จะคล้ายๆกันนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คืออยู่ใน Lidl แล้วนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นของที่คิมจิได้เพิ่มมานะคะจาก Lidl นะคะ นี่ค่ะ จะซื้อไปปาร์ตี้วันพรุ่งนี้นะคะ ทำกับข้าวให้เพื่อนบ้านกินนะคะ เป็นแบบ ปาร์ตี้ Welcome Home นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้คิมจิก็จะมีงานปาร์ตี้นะคะ Welcome Home นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะที่สามีจัดไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีป้าย Welcome Home ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จัดโต๊ะได้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย อุ๊ย ยีราฟล้มแป๊บนึงนะคะ <laughs> สับยีราฟตั้งก่อนเป็นอีกป้ายหนึ่งนะคะ ที่ Kimji แปะไว้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะ put แบบ decoration นะคะ เป็นแบนเนอร์นะคะ Welcome Home นี่ค่ะ มีทั้งหมด 3 อันนะคะ นี่ค่ะ
Could find it. So we had very stressful time.
Yeah, but you couldn't find where you were going.
We almost got a divorce. Yeah.
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะ คือแบบ Kimji ทำเยอะมากนะคะเต็มหม้อเลย ตอนนี้กินกันเหลือแค่นี้คือแบบทุกคนสดน้ำเกลี้ยงเลยค่ะจริงๆก็มีไก่สเต๊ะด้วยนะคะ แล้วก็ผัดไทยคือแบบถ่ายไม่ทันค่ะ เสิร์ฟไปคือแบบหมดไวมาก คือแบบว่าทุกคนบอกว่าเอออร่อยมากค่ะอาหารที่ you ทำอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบปลื้มมาก ทุกคนกินกันอร่อยมาก นี่เป็นดอกไม้ที่เพื่อนบ้านซื้อให้นะคะ เมื่อคืน ที่มาปาร์ตี้ Welcome Home กัน น่ารักมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆดู Kimji ชอบมาก แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกไม้อะไรนะคะ คือสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นสภาพโต๊ะ หลังปาร์ตี้เลิกนะคะ คือกลับบ้านกันตี 2ค่ะ เมื่อคืน ดื่มไวน์กันแบบว่าเยอะมาก Kimji เสียงแหบเลยค่ะ นี่ค่ะ Thank you for watching. Don't forget to subscribe.